สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทัวร์อีกแล้วนะคะพบกับขวัญนะคะขวัญพาดูที่ท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เป็นตลาดสแกกังค่ะวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะ ขายของนะคะขายผักนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผักผลไม้นะคะ กำละ5 บาท10 บาทเองค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศริมน้ำสแกกังนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศใกล้ๆกันนะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แกงถุงก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ เริ่มต้นแต่25 บาท 30 บาท 50 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วดูผักค่ะ ผักสดสวยงามมากเลยค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาแรดนะคะ ปลาแรดจะตัวใหญ่มาก นะคะ ปลาแรดสดๆเลยนะคะ ขึ้นชื่อมากเพราะที่นี่มีปลาแรดเยอะมากค่ะ แล้วผักดูค่ะ ผักกระเฉดอ่อนๆนะคะ กำใหญ่ๆ ความเป็นวิถีชีวิตนะคะของชาวอุทัยธานีนะคะ ของชาวตัวเมืองก็ยังมีบ้านไม้เก่าให้ดูนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะบูรณะทาเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีของพระเทพนะคะ อันนี้ค่ะ ริมแม่น้ำบรรยากาศริมแม่น้ำนะคะ ตอนเย็นๆสวยงามมากเลยค่ะ มีเป็นบ้านแพด้วยนะคะ อยู่ในแม่น้ำสแกกัง นี่ค่ะ เป็นแพลอยน้ำสวยสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกานะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ให้อาหารปลาได้นะคะ บริเวณนี้นะคะ แล้วข้ามสะพานนี้ไปก็จะมีวัดโบราณอยู่นะคะ เป็นฝั่งตรงข้ามนะคะ ข้ามไปท่องเที่ยวได้ แล้วก็มีงานประจำปีเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ตอนเช้านะคะ มีตักบาตรพระประมาณ 6 โมงเช้านะคะ มีตักบาตรพระ พระพายเรือมาให้ตักบาตรด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็แวะเข้ามาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ ทั้งตลาดเช้าและก็ตลาดเย็นนะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ